สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลซ์นะคะ ตอนนี้ on the way ค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆนะคะ เรามาถึงได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็แอดมินดิฉันก็กำลังเดินถ่ายรูปชักภาพสวยงามกันไปนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรคะเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารมากกองเนาะใช่ไหมนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ก็มีข้างๆก็มีองค์พระประธานองค์นี้นะคะ สวยงามค่ะ ค่ะขออภัยที่ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะว่า ลูกตาแพ้แสงมากๆเลยนะคะ มาดามก็วเลศรุ่นนะคะ ลูกตาแพ้แสงนี่คืออาการแบบนี้ สวยงามมากๆค่ะ อนุโมทนาบุญพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ ทุกท่านเจ้าขา ว้าวนี่นะคะอยู่ที่ลานของวัดพระธาตุพนมค่ะ สวยเนาะสวยไหมคะ ถือเป็นบุญตานะคะ ถือเป็นบารมีที่ได้มาเยือนถิ่นนี้นะคะ ครั้งแรกในชีวิตของมาดามเลยนะคะ เกิดมาปีนี้ก็ เลขหกนำหน้าเว้ย <laughs> ยังมีบุญมีบารมีได้มาถึงที่ตรงนี้นะคะ มาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าดิฉันได้เขียนสั่งจิตสั่งจักรวาลไว้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ว่าก่อนจะลาลับโลกนี้ไปเนี่ยนะคะ ดิฉันยังไม่ลาไปไหนนะคุณขาพูดไปนะ รับรองว่ายังอยู่เพื่อทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้อีกเยอะนะคะ สืบทอดพระศาสนาได้นะคะ ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลมหาศาลของ ตัวมาดามแองเจิลแล้วนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะเราเนาะ